โอเคนะครับวันนี้ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Royal Casino Online นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ว่ามีทุนน้อยเนี่ยเล่นเกมไหนที่ว่ามันขึ้นดีนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่ามันมีแค่เนี่ยผมมีแสนชิปเองแสนห้าแล้วผมไม่มีอะไรเลยครับ ผมก็ไม่ได้เปิด วี ไอ พี อะไร ผมเล่นแจ็คพอตอันเนี้ยมันก็เสียเหมือนกันครับ ยิงปลาปลาก็แตกยากครับ เล่นไฮโลเราลงเยอะๆไป มันก็ไม่เยอะมากหรอก แต่มันก็ล็อกเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่ทุกคนจะไปดูผมเล่นนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปใส่โค้ดที่ผมขึ้นให้ทางด้านซ้ายบนตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกพอทุกคนใส่แล้วจะได้แสนชิปนะครับ เอาไปทำทุนกันนะครับทุกคน ไปเราไปดูกันเลยครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่เมื่อยมือนิดนึงนะครับทุกคนแต่เกมน่ะลองลองดูนะครับสำหรับผมนะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นมาเกมนี้ขึ้นดีสุดแล้วครับทุกคน นี่นะครับสำหรับเรามีทุนน้อยๆก็เลือกห้องมือใหม่นะครับ วี ไอ พี เราก็ยังไม่มีนะครับ นี่นะครับทุกคน เปิดหน้าเกมมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับถ้าทุกคนขยันนะ แตะที่ไพ่ครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีมอนเกิดมาแล้วก็กดตีที่มอนไปเลยครับ อ่าบอสออกมาครับ จังหวะนี้เราก็กดตีบอสไปไปเลยครับ บอสตายจะได้ตังค์ด้วยนะครับทุกคน ผมว่าเนี่ยมันขึ้นดีสุดแล้วครับทุกคน อย่างเราเราเล่นคาสิโนอะไรอย่างนั้นนะยิงปลา มันแตกยากครับทุกคน เว็บสล็อตก็เหมือนว่ามันจะล็อกนะครับ เนี่ยตีบอสตายแล้วครับทุกคน เนี่ยเราก็มากดยิงนะครับ ยิงให้มันได้ห้าตัวครับ ถ้าห้าตัวเราจะได้ตังค์เยอะนะครับ ยิงให้มันขึ้นตังค์ เนี่ยอย่างเงี้ย มันขึ้นกากบาทสองอันอย่างเงี้ย ถ้าผมอีกรอบเดียวคือผมแพ้เลยนะครับ ถ้าผมยิงแล้วมันไม่ได้ตังค์อะเกม เกมนี้ก็ดีอยู่ครับทุกคน ผมว่ามันขึ้นเยอะดี อีกรอบเดียวเอง เนี่ยอย่างเงี้ยผมแพ้แล้วครับทุกคน ได้มาสองพันสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ว่าเล่นแล้วขี้เกียจกดนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ เปิดไพ่ออโต้ แต่นี้เราต้องตีเองนะครับ อันนี้ก็ออโต้ทั้งหมดนะครับทุกคน ออโต้ทั้งหมดก็คือมันจะตีให้เราเลยนะครับ แต่ผมว่าตีเร็ว ตีเองเร็วกว่านะครับทุกคน บอสตายครับได้ตังค์ ตีเองเร็วกว่าทุกคน รอดูนะครับว่าผมจะได้ผมจะตีได้สักเท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะครับ ได้สักสามแสนก็พอแล้วครับทุกคน โอ้ยได้บอสสองตัวเลย สู้ๆครับทุกคน แต่ผมแนะนำว่า เปิด วี ไอ พี หนึ่งดีกว่าครับ ยี่สิบเก้าบาท อันนี้ก็จะเป็นตีบอสตายตัวหนึ่งนะครับ เปิดไพ่ฟรีนะครับทุกคน ดูซิตอนนี้จะได้ฟรีไหม เนี่ยถ้ามีตัวอย่างนี้ขึ้นมาเราจะได้ เปิดไพ่ฟรีอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน หมดแล้วครับ ได้มา สองพันสามร้อย ครับทุกคน ผมว่ามันขึ้นดีอยู่นะ ดูดิแป๊บเดียวผมมี ห้าแสนสี่ แล้ว อยู่ที่ความไวของเราทุกคน กดไปครับ ขยันขยัน นี่กดเลยครับทุกคน เจอบอสจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ได้ตังค์เยอะมาก เจอบอสแล้วก็เน้นบอสไปเลยครับ อันนี้ผมกดสองมือนะ นี่บอสแตกอีกแล้วครับทุกคน แต่แต่แต่เริ่มต้นมาทุกคนจะไม่ได้มีสองตัวเหมือนผมนะ ทุกคนจะมีตัวเดียวครับ คือตัวสีฟ้าที่มันเป็นตัวตี แต่พอทุกคน ตีเนี่ยฆ่ามอนอย่างเงี้ยครบ ร้อยตัวนะครับ จะได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเลื่อนไปเรื่อยๆแหละครับทุกคน แล้วก็เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ อุ้ยสงสัยตอนนี้จะได้เยอะครับทุกคน เปิดให้ตัวเปิดไพ่ฟรีบ่อย เนี่ยโหออกรัวๆ รัวๆครับทุกคนรัวๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วครับ จังหวะนี้ จะถึง ห้าพัน ไหม ผมว่าไม่น่าถึง เฮ้ยมีตัวเปิดไพ่ฟรีอีกถึงแน่นอนครับทุกคน ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนรอบนี้ อยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ดวง เนี่ยปะผมได้ ห้าแสนเก้า แล้ว เอ้ย หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้า เก้าพัน นะครับ แสนหกแล้วทุกคน เห็นปะทุกคนมันขึ้นดีจริงๆนะ มันขึ้นดีจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหก เนี่ยถ้าเจอบอสเราก็เน้นบอสไปเลยครับ มือหนึ่ง อีกมือหนึ่งแล้วก็ตีตัวเล็กนะครับ เนี่ยผมตีบอสตายแล้ว อันนี้จะเป็นขุดขุดหลุมเหมือนหาสมบัติ เหมือนคอยมาสเตอร์ครับคนนึกภาพออกไหม เนี่ยครับ แล้วขุดหาตังค์ ถ้าได้ได้หินคูณจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับทุกคน หินคูณออกมาโหหิน ถ้าได้หินคูณมันจะดีนะครับ มันจะได้ตังค์เยอะ ไปต่อครับทุกคน ตรงนี้มันเพิ่มอัตราคูณได้นะครับ ที่แรกทุกคนจะมาเป็นหนึ่งนะครับ ก็ปรับไปเลยครับ ให้มันได้ห้าสิบนี่ตีบอสตีมอนแรงๆครับ บอสออกอีกแล้วครับทุกคน มือหนึ่งตีบอสนะครับ อีกมือหนึ่งตีตีตัวเล็กนะครับ โอ้ยรอบนี้ผมตีบอสไม่ตายครับทุกคน นี่บอสออกมาแล้วครับทุกคน ผมต้องเอาบอสให้ตายก่อนนะครับ นี่บอสตายแล้วครับ ได้มาพันห้า ทุกคนฟังเสียงที่ผมกดดิ ฟังเสียงทุกคนฟังเสียง นี่บอสแตกแล้วนะครับ ได้มาสองพันหก บอสไม่แล้วครับทุกคน บอสแตกครับทุกคน ตีไปครับยาวๆครับยาวๆทุกคน เนี่ยผมว่าเนี่ยมันมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับทุกคน ใช้ฝีมือใช้ความไวของเราเองนะครับ อย่างอื่นมันอาจจะล็อกนะครับทุกคน เนี่ยถ้าได้กล่องก็ได้พันห้าอย่างเงี้ยครับทุกคน บอสตายนะครับ ตอนนี้ให้ได้หินคูณเลย อยากได้หินคูณมากครับทุกคน สองร้อยห้าสิบ แป๊บเดียวเลยอะ หินคูณออกไหมตอนนี้ นี่ครับหินคูณมาแล้วครับทุกคน คูณห้านะครับ ได้สาม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเนี่ย เห็นป่ะได้หินคูณจะได้เยอะ แล้วก็ขึ้นดีอยู่นะทุกคน ผมว่านะ รัวๆรัวๆบอสแตกอีกแล้วครับ ขุดไปครับทุกคน ได้สักพันหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ได้หินคูณนะครับทุกคน บอกเลยได้บานอะ นี่ทุกคนหินคูณมาแล้ว โห คูณสี่เอง ได้สี่พันครับทุกคน สี่พันก็เยอะนะ อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ว่าไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะครับ แบบสายฟรีอย่างเงี้ยครับ พอเรามีทุนแล้วเราเปิดเอานะครับ ยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคน เปิด วี หนึ่ง นะครับ แล้วถ้าเราไปเล่นยิงปลาเล่นอะไรต่อไปอย่างเงี้ย มันจะ วี พี มันจะขึ้นให้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเติมต่อเลยนะครับ ดีมากครับทุกคน ลองเล่นดูครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ สำหรับเกม Royal Casino Online นะครับ มันขึ้นดีนะครับทุกคน ยิ่ง ยิ่งมีบอสยิ่งดีเลยนะ เจอกล่องก็ดีเหมือนกันครับ กล่องได้เยอะมาก กล่องได้ทีละพันสามอย่างนี้เลยครับทุกคน เฮ้ยบอสมันเหนียวจังวะ แตกแล้วครับทุกคนบอส อันนี้ผมจะบอกว่าผมกดแบบรัวมากนะครับ ปวดมือหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยบอสตัวนี้ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันครับทุกคน แตกไปแล้วครับ สองพันแปดครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกด auto บ้างนะครับทุกคน อันนี้ผมได้มาแสนหกแล้วนะครับทุกคน auto มันตีช้ากว่าผมตีมากทุกคน แล้วแบบมันจะลดไวมากเลย ถ้าผมตีเองมันไวกว่านะครับ ตี ตีเองมันได้เยอะกว่าทุกคน auto มันจะเปิดไพ่ เปิดไพ่เยอะมาก แล้วมันก็จะตีไม่ทันนะครับทุกคน สรุปแล้วเราเล่นเองเร็วกว่านะครับทุกคน ปวดมือหน่อยครับ ถ้าเล่นเอง เล่นเองก็ปวดมือ ปวดมือไปตามภาษานะครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมเปิด เปิด เปิด auto แป๊บเดียวเองเห็นปะ ลงมาห้าแสนเก้าอีกแล้วทุกคน ได้ไพ่ฟรีแล้วนะครับ รอบนี้ บางตาก็ได้มานะครับทุกคน เนี่ย อย่างเงี้ย ผมได้สามตัวเลยนะครับ เพิ่มมาเยอะมาก นี่ได้สองตัวนะครับทุกคน สงสัยตอนนี้จะได้เยอะอยู่นะครับ พันเจ็ดแล้ว เนี่ยได้อีกตัวนะครับ สงสัยตอนนี้ได้เยอะอยู่นะ ได้มาอีกแล้วครับตัวนึง เล่นไปครับทุกคนเพลินๆนะครับ สามพันเจ็ดแล้วเนี่ย โหมีตัวหนึ่ง สี่พันแล้วครับทุกคน ตอนนี้ห้าพันน่าจะได้ โอ้โห ห้าพัน ห้าพันห้านะครับทุกคนตอนนี้ นี่ไหมขึ้นมาแสนหกอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห บอสมาสองตัวเลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่ากดรัวมากจริงๆ ทุกคนลองเล่นดูนะครับว่ามันกดรัวขนาดไหน กดรัวแบบไม่มีคำบรรยายเลยครับทุกคน บอสแตกแล้วนะครับ เจอบอสเราเน้นบอสก่อนเลยนะครับทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยปล่อยมันไปเลยนะครับ ผมว่าไม่ตายนะครับรอบนี้ เจอกล่องจะเป็นอะไรที่แบบดีนะครับ ได้ได้ตังค์เยอะดีนะครับทุกคน ส่วนมากที่ ที่เราจะได้เยอะก็มาจากบอสเนี่ยแหละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมต้องตีกี่ตัวนะครับ นี่นะครับทุกคน ผมตีไปแล้วสี่ร้อย ยี่สิบสี่ตัวนะครับ ถ้าเราตีครบ หนึ่งพัน ตัวเราจะได้ตัวนี้มานะครับ ไม่มือจริงครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน ตีไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็ได้มา เกือบแสน เอ้ย เออ น่า น่าได้อยู่นะ แสนนึงน่าจะได้อยู่ แสน แสนชิปน่าจะได้นะครับ มันลงน้อยนะครับทุกคน ถ้าเราลงเยอะมันก็ได้เยอะไง ทุกคนฟังเสียงตอนมันยิงดิ รัวขนาดไหน ถ้าปล่อยออโต้มันก็ไม่เร็วถ้าเรากดยิงเองครับ โหยิงเร็วขนาดนี้ยังไม่ตายอะทุกคน แล้วแต่ตาด้วยครับ บางตา บางทีบอสมันก็รู้สึก ผมก็รู้สึกนะว่ามันถึก ยิงบอสไปเลยครับ โอ้โห เจอบอสสองตัว เจริญ เอาตัวแรกก่อนนะ นี่ครับ ตัวแรกตายแล้วครับทุกคน ขุดเหมืองกันต่อครับ ขุดเหมือง เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อยไป อ่า ได้หินกันนะครับทุกคน โห ทุกคน คูณสิบด้วย คูณสิบครับทุกคน หมู โอ้โห ห้าร้อยทุกคน หวานเลยครับ ตอนนี้ หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับทุกคน แจ๋วเลย แจ๋วมากครับทุกคน อ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปั่นต่อนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนสำหรับ คนที่เล่นใหม่นะครับ อย่าลืมเข้ามาใส่ โค้ดที่ผมทิ้งไว้ได้บนให้ตรงนี้นะครับ ทุกเพื่อนๆจะได้ หนึ่งแสนชิป เอาไปทำทุนฟรีๆเลยนะครับทุกคน สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ